โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Bing Crypto นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนแก้ เว็บตัวนี้นะครับ ที่ใช้บอทกันไม่ได้นะครับ โอเคครับนี่ มันขึ้น Error อย่างนี้นะครับนี่ Error อย่างนี้นะครับ สำหรับใครที่ ถอนไม่ได้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สคริปต์ตัวใหม่ไว้ให้นะครับ ผมแก้ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่ถอนไม่ได้นะครับ แนะนำนะครับ ให้มาเข้าเบราว์เซอร์นะครับ ในคอมก็ได้ครับ หรือในโทรศัพท์นะครับ ถ้าสำหรับในโทรศัพท์ให้กด แนวนอนนะครับ แล้วก็มันก็จะปิดตัวนี้ให้เราเลยนะครับ ตัวบนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะถอนได้ปกติครับ แล้วกด With Now นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ With Now นี่ครับ Withdraw Now นี่ครับ แล้วกดถอนครับ แล้วมันก็จะให้เราใส่กระเป๋าของ Doge นะครับ โอเคครับ ผมก็จะมาสอนแก้นะครับ วันนี้ไม่ได้มา สอนเขียนนะครับ สอนแก้นะครับ เริ่มมานะครับ ให้เราออกครับ ออกตัวนี้ ออกตัวนี้นะครับ นี่ กดออกเลยครับ โอเคครับ ออกนะครับ แล้วออกครับ แล้วก็ให้โหลดสคริปต์มานะครับ นี่ผมจะทิ้งลิงก์นี้ใต้ วิดีโอนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเวอร์ชัน2นะครับ เวอร์ชันแรกใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อย่างแรกมาแล้วโหลดครับ โหลดเสร็จนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มาครับ ให้เราแตกไฟล์ครับผม ไฟล์นะครับ แตกไฟล์ครับ พอแตกไฟล์มานะครับ จะได้นี้มาครับ โอเคครับ ถ้าพอเราแตกไฟล์เสร็จนะครับ ให้เราเข้านะครับ เข้าตัวดาวน์โหลดนะครับ เข้าไปครับ เข้าตัวนี้ครับ แล้วก็ลบของเก่าออกนะครับ แล้วผมโอเค ลบของเก่าออกนะครับ และให้เรา ก๊อปนะครับ ก๊อปตัวนี้นะครับ นี่ ตัวของบอทเนี่ยครับ Copy ครับ ก๊อปไปนะครับ แล้วไปวางนะครับ วางไว้ข้างนอกนะครับ ข้างนอกไฟล์ดาวน์โหลดพอดีนะครับ พอเรากดเข้า สมมุติเราเข้าแอป อันนี้ครับ แอปจำลองนะครับ พอเข้าไปดูไฟล์นะครับ พอถึงกดดาวน์โหลดปุ๊บ ให้เรามาไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ไว้ข้างนอกนี้เลยนะครับ ห้ามไปไว้ในไฟล์อื่นอีกนะครับ ไม่งั้นมันจะ error ครับ นี่ครับ ไว้ข้างนอกนี้นะครับ พอไว้เสร็จเราออกครับ ออกครับ แล้วก็ไปเข้าโปรแกรมครับ ปกติครับ แล้วผมจะตัดไปตอนเข้าโปรแกรมเลยนะครับ โอเคครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Termux เลยนะครับ แล้วเราก็ไปเอาสคริปต์มานะครับ สคริปต์บอทครับ นี่ สคริปต์ตัวนี้นะครับนี่ แล้วเราก็ใส่บรรทัดนี้ไปเลยนะครับ ผมขออนุญาตไม่ใส่นะครับ ผมใส่ไปแล้วนะครับ ผมจะเริ่มตรงที่ cd นี่เลยนะครับ พอผม cd ครับ แล้วเว้นวรรคครับ ออกครับ เข้าแอปนี้ครับ แล้วผมจะไปก๊อปนะครับ นี่ครับ ให้เรากดให้เราไปวางไว้ตรงที่กดดาวน์โหลดปุ๊บแล้วเรามาเจอไฟล์เลยนะครับ ให้เราวางไว้ตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปครับ Copy ครับ ถ้าใครไม่วางตรงนี้มันจะ error นะครับ มันจะหาไฟล์ไม่เจอนะครับ เอาไปครับ เข้านี้ครับ วางครับ นี่ครับ พอเจอไฟล์กด ls ครับ พอเจอไฟล์ปุ๊บให้เราพิมพ์ นี่ครับ บรรทัดล่างนี่ครับ เดี๋ยวผมก๊อปไปเลยก็ได้ครับ พอก๊อปวาง อุ้ย โทษครับ วางครับ นี่ครับ มาทำ user again ครับ เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนปกตินะครับ แล้วเราก็เข้า HTTP Canary นะครับ แล้วออกครับ แล้วเข้าแอปนี้ก่อนครับ โอเคครับ ให้ค้างไว้ที่หน้า Dashboard นี่ครับ เราเช็คให้ดีก่อนครับ นี่ครับ ให้ค้างไว้หน้านี้นะครับ แล้วกดออกครับ แล้วเข้า HTTP เหมือนเดิมครับ กด run ครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ ผมใช้ตัวแอปนกเนี่ยครับ ถ้าใครใช้โคมก็ไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนในโคมนะครับ ให้มันเป็นของโคมนะครับ ใครใช้อะไรก็เอาอันนั้นนะครับ รีหน้าหนึ่งครั้งครับ รีครับ รอครับ โอเคครับ พอรีเสร็จนะครับ ให้เราค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับ ถ้ากดออกครับ เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ กดออกครับ ปิดครับ นี่นะครับ ถ้าใครไม่ได้ใช้แอปตัวนี้นะครับ ให้เรากดตามขีดตัวบน แล้วก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ตัวนั้นนะครับ ที่เราใช้ ผมใช้ตัวนกก็ใส่ของตัวนกครับ แล้วกด user dashboard นะครับ นี่ครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับ user นี่ครับ user dashboard นี่นะครับ แล้วเราก็ก๊อปอย่างแรก ก๊อป user agent ครับ ก๊อป user agent โอเค แล้ว enter ครับ แล้วต่อไปก็เป็น cookie ครับ โอเค กด cookie นะครับ enter ครับ เราก็เลือกอันหนึ่งนะครับ ของฟรีครับ นี่ครับ อันนี้ผมได้แก้ไว้หมดแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็รันปกตินะครับ ผมได้ทำแก้ไฟล์ไว้หมดเลยนะครับ แก้สคริปต์แล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีปัญหาอะไรก็ทักมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ทำได้ปกตินะครับ ผมก็เป็นเหมือนกันครับ นี่ครับ วันนี้มันเพิ่ง นี่ครับ วันที่ 28 นะครับ ตอน 4 ทุ่มเลยนะครับ ทำได้แล้วครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยนะครับ ถ้ามีสคริปต์บอทอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะรีบลงให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ